สวัสดีจ้า
ฮัลโหล
ทำไมเห็นนะแค่นี้ขอเห็นหน้าเต็มๆหน่อย เออ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านจ้าจะให้อยู่ไหนอีกอยู่บนเตียงเนาะ
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ย โหพี่โอมเข้ามาแล้วคนดูเยอะเลยอะ
ไม่
เฮ้ยตายละ
Hi guys มาดึกจังเลยเขาเจ้าว่านอนดึกไง
อืม อืม ใกล้จะนอนแล้วล่ะเอาจริง ใกล้
อะไรนะ
จะนอนแล้วเพิ่งแปรงฟันเสร็จ
โอ้ยเจ้าว่า เราไม่เจอกันนานมากให้มันนานเกินไป
พี่โอมเราเพิ่งเจอกันก่อนปีใหม่
นานมาก ม่วงแต่ว่า อาทิตย์หน้าพี่บอยบอกแล้วใช่ไหมว่าเราต้องทำอะไรกัน
อ๋อ เอ้ยเข้าตึกกันนะ
ใช่
วันไหนอะวันที่เท่าไหร่อะ
ไม่ชัวร์เดี๋ยวไลน์ไปบอก
โอเค
โอ้ย ดาวเหนือบอกว่านอนค่ะ โอ้ใช่
อ่า แล้วทำไมน้องดาวเหนือไม่นอน
นอนเถอะ ค่ะพี่ๆเชื่อหนู
อันนี้คือดาวเหนือ
คิดถึง moment พี่น้องคู่นี้ เออเออ
พี่โอมทำมึงต้องแบบให้เห็นหน้าเต็มๆเว้ยแบบคนเขาอยากเห็นหน้าแบบมึงไม่ไลฟ์นานเนี่ย แล้ว ค้างไว้เลยค้างไว้มุมมันเลย
ไม่เวลาใน TikTok มาเมื่อวาน
เอาเมื่อวาน TikTok มาเหรอ
ได้ไลฟ์แบบประมาณแบบ5 นาที
กูเพิ่งไลฟ์ TikTok เมื่อกี้เมื่อตอนหัวค่ำ
จริงเหรอ
เออ
ต้อง เออ พูดไม่ได้เหมือนจะว่าเหงานะคะ จะว่าเหงาไงจะว่าไม่คุยโอมจะว่าเหงาแบบนี้แหละ
พี่โอมันไม่ค่อยตอบแชท
ตอบ
ส่ง
ตอบตลอด
ไม่ก็แบบมันจะ feel แบบส่งไปทีนึงถ้าสมมติอยากรู้มากแบบคำถามนี้แบบ ต้องการรู้อะ2 วัน
คำถามที่อยากรู้เรื่องชาวบ้าน
เออ
ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องไม่รู้ก็ไม่ตอบ
พี่โอ มอย่าแอปกูคุยเรื่องแบบสาระ
อ๋อเออเออโอเคโอเค
สาระ ทั้งนั้น เรื่องชาวบ้านจะไปสนใจทำไมเรา ต้องโฟกัสแต่พัฒนาตัวเองให้ดีเรื่องชาวบ้านอ่ะไม่ต้องไปสนใจ
โอเค
โอเค
I can tell
โฟกัส yourself นะคะ
<laughs> ช่างเป็นคำทักทายของโอมและจาว่าที่น่าแปลกใจจากเม็กซิโก Hi Mexico อยากรู้ต้อง สายตรงหรือเปล่า เอาจริงๆแล้วคนเวลาจาว่ามันอยากรู้แล้วมากมันก็โทรมานั่นแหละ
ไม่ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
ได้เดี๋ยวโทรไปค่ะขอถึงห้องก่อน
อ้าวดาวเหนือไปไหนมาจ้าทำไมยังไม่ถึงห้อง ไม่ ไม่ทองหล่อเอกมัยอ่ะ
เฮ้ยไปทำอะไรกันน่ะน่ากลัวจังเลย
พี่โอ๊ตแปะปีใหม่ไปเขาดาวไหนมา
แล้วต้องถามกูรอบที่10
อ้าว
ไปเกาะ ช้างกับที่บ้านมา
อ๋ออันนั้นคือไปเขาอ๋ออ๋ออ๋อเออว่ะ
ที่ใส่กางเกงในตัวนั้นแหละใส่กางเกงในสร้างเรื่อง ทุกคนไอ้จาว่าจะไปซื้อกางเกงในตาม
โอเค ต้องให้เล่าไหมว่าเกงในนั้นนะมันมาจากไหนที่มาของมันนะ เล่าได้ถือว่าเล่าได้ไม่เป็นไรพี่โอมไม่ขัด
เราได้
คือเป็นอย่างนี้เว้ยคือเกงในจริงๆเป็นของพี่บอยพี่บอยเขาสั่งมาจากเกาหลีเขาสั่งมาสองตัว แล้วแล้วคือแบบอย่างที่รู้กันนะแบบบ้านพี่บอยก็เหมือนแบบเหมือนตู้เสื้อผ้าเราอะไรเงี้ยพี่โอมมันก็ไปบ้านพี่บอยแล้วก็ไปเอา
แต่เขายังไม่ใส่นะ disclaimer ก่อน
ใช่เกงในนั้นพี่บอยยังไม่ใส่เขาเพิ่งสั่งมาพี่โอมก็ไปเอามาจากบ้านเขา คือเลิศเกิน
ขายต่อไหมจ้าว่าใส่ครั้งเดียวไปต่อ ตัวไม่พันก็ปล่อยมา500
เอา ซักหรือยัง
ฮะ ซักแล้วค่ะ
ซักแล้วเหรอ ไม่ได้เพราะว่ากูอาจจะน่าจะแบบเอวน่าจะ slender กว่ามึงอาจจะใส่รวมๆเลย
เอล เอลมึงเท่าไหร่
31
เอวกู29
อืม
เอวบน26
จ้า เอวบนกู28
หนูมันคนละไซส์ลูก
เออใส่ไม่ได้หรอก
Do you have any class at 8 o'clock in the morning? เขาถามว่าเขาถามว่ามีเรียนไม่มีเรียนหรอพรุ่งนี้
Yes I have มี ก็นั่นแหละ มีคลาสตอนเช้า พี่โอมเกรดออกแล้วนะคะ
อุ้ยเป็นยังไงไหนมึงเล่าสิ
คือมัน
ให้ทุกคนที่ดูอยู่
มันอะ มันไม่ออกแค่ตัวเดียวเว้ยที่เหลือออกหมดแล้วใช่ป่ะ กูเรียนหกตัววิชาบังคับสองก็ผ่านสองอันใช่ปะกูอยากรู้ว่าเกรดซีนี่มันดีวะ
ฮะ เออ I mean ไม่แย่เว้ย F คือตกใช่ป่ะ D ก็คือไม่ดี
เออเออ
C ก็ average
ก็ประมาณเท่าไหร่2.5อะไรเงี้ย
มั้งไม่รู้ว่าแต่ละมหาลัยมันไม่เหมือนกันบ้างแต่ว่า
เอ๊ะ อืม
อืม เท่าที่จำได้กูก็ ไม่รู้ว่ามี C หรือเปล่านะ
ผมไม่ค่อยได้ใช่ไหมปกติ
ได้ดีเลยค่ะ
กูเอยังไม่ออกได้บีตัวหนึ่งได้ซีสองตัว
อ่ะคิดว่าเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เทอมนี้ต่อให้ชื่นใจดิ
วิชา
อุตส่าห์
3.5น่าจะมีอยู่
อุ้ยอุตส่าห์เคี่ยวเข็น
เพราะ ตัวสุดท้ายที่ยังไม่ออกนี่น่าจะเป็น A
อืม
ว่าทำไว้ดีมากวิชานี้
หน่วยกิตเท่าไหร่ ไอเอนี่หน่วยกิตเท่าไหร่
ไม่รู้หนูคิดดูไงดูไม่เป็นอะ
มสวไม่มี F
มสวเป็น
มีคน
E มสวให้ E
หร อ
เออก็มันก็เหมือน F แหละแค่เป็นตัวอ๋อเฮ้ยคือเออกูพูดถึงแม่อยากรู้อะแม่มึงมีแบบแอคไอจีแบบโอม TPK มัมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่มีเขาใช้ชื่อของเขาเลยเขาเปรี้ยวพอ
เขาใช้คำว่าจิมมี่หรือจิม
จิมมี่ค่ะเขาอยู่กรุงเทพเลยชื่อจิมมี่
อ๋อ แล้วตอนที่ไป ได้กลับบ้านที่อีสานปะ
ฮะ
ได้ไปอีสานอะไรบ้างปะ
ไม่มีบ้านที่อีสานแล้วที่เท่าที่จำได้มีแต่บ้านที่เขาใหญ่
เอ้ย อยู่เขาใหญ่นี่ใช้ชื่อว่าอะไร อยู่เขาใหญ่
ฮะ
นี่ใช้ชื่อตัวเองว่าอะไร
แม่นะ
เออหรือจิมมี่เหมือนเดิม
เขาเป็นเจจ้า
เจ๊จิม
เจจิ๋ม
เจ๊จิม
อืม
แต่ถ้าในกรุงเทพต้องเป็นจิมมี่เนาะ
แล้วแม่มึงแม่มึงอะชื่อในวงการคืออะไรเมื่อไหร่จะมีจาว่ามัมได้ข่าวว่าบล็อกแม่นี่ ได้ข่าวว่าแม่ไม่เคยเห็น story นี่
บล็อกทั้งพ่อทั้งแม่บล็อกทั้งครอบครัว พี่สาวกูก็บล็อก
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะจาว่า
มันไม่บางทีเราแบบตัวตนเราแบบอย่างนี้กับเวลาอยู่พ่อแม่ไม่เหมือนกันเวลาอยู่กับพ่อแม่เราก็จะแบบนิ่งๆไงแบบ นิ่งๆไม่ค่อยพูดมากอะไรอย่างนี้
อ๋อแอป
ซึ่งตัวตนจริงๆคืออย่างนี้นะ กับพ่อแม่คือเก็บอยู่นะ
เออ Did you wear mark shorts you know คือไอ้จาว่าเรื่องเราคือว่าวันที่ไอ้สตาร์ลิมปิกใช่ป่ะกลัวให้มาก็รีบลงจากเวทีมากแล้วก็แบบกลัวรถติดไง
อืม อืมอืม
คือทุก คน แล้วเราก็เลยไปที่ห้องแต่งตัวใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย
อืม
กูก็หยิบเสื้อตรงไม้แขวนกูใช่ป่ะมันเสื้อกีฬาไงกูใส่เสร็จปุ๊บปุ๊บพี่มาร์คก็ใส่พี่มาร์คเสร็จปุ๊บตรง ไม้แขวนเสื้อที่เขียนไว้พี่มาร์ค ประเด็นคือมันสลับกัน
อืม หมายถึงกางเกงใช่ปะ
ทั้งตัวเลย
คือชุดที่ใส่มานะสลับกัน
ใช่
อ้าว
รู้วันนี้ก็ยังใส่กางเกงพี่มาร์คอยู่เลย
แล้วไม่รู้ตัวกันนะ
ฮะ
แล้วไม่รู้ตัว
ไม่รู้ว่า รู้ตัวตอนถึงบ้านแล้วแบบเอ้า นี่ไม่ใช่เบอร์กูนี่หว่า
อ๋อชุดสตาร์ลิมปิกใช่ไหม
ใช่
อ๋อนึกว่าชุดที่ใส่มาจากบ้าน
พี่โอมไปเจอพี่มาร์คอีกไหม วันนี้เพิ่งไปมีทาวมาด้วยแหละ
ไปด้วยกันมาเหรอ
ไม่ได้ไป ด้วยกัน
อ้าว อ้าวแล้วไอ้ทันตแพทย์ไทยจบยัง
ยังถ่ายไปครึ่งแล้ว
on เมื่อไหร่ on เมื่อไหร่แบบเอาเป็นช่วงก็ได้
ฮะ
เอาเป็นช่วงก็ได้ว่า on เมื่อไหร่แบบช่วงเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ย
มีนา
อ๋อ มีนาแล้วเหรอ
Java is it Java serve or serve Java
เออ
It's tough call.
เอาจริงว่ากูยังไม่รู้เลย
Mm.
But I think Serve Java is more delicious
Yeah, I think so. Serve Java
because
must be more suitable.
I am a pretty boy
ฮะ
ฉันเป็น pretty boy
จริงน่ารักน่ารักเอาไม่ชวนเซิร์ฟมาไลฟ์ป่ะ
ก็เซิร์ฟเข้ามาแต่ว่าเซิร์ฟไม่ได้ขอไลฟ์ไงฉันเชิดไงก็คือไม่ขอก็ไม่ชวนไม่ชวนแต่พี่โอมขอเลยอ่ะโอเคขึ้นมาถ้าขอขึ้นมาแต่ก็จะไม่ชวนใครเพราะว่าเชิด
อ๋อ อ๋อ Who's pretty boy? It's me.
Me too.
Surf Java.
ทุกครั้งที่ไลฟ์จะต้องมีไอ้เนี่ยอีมีนาสกายนานี้เออช่วงนี้มันมาแรงเนาะ
อ่าใช่แต่กูชอบสกายนานีเหมือนกัน
กู ก็ชอบ
แอมสาววายฟอร์สกายนานี
กูเห็นพี่นานี้ไปดูบอลแมตช์เดียวกับที่กูไปดูแล้วแต่กูไม่ได้แบบเจอใกล้ๆอ่ะ
ใช่แต่ สรุปเราเชียร์ทีมไหนนะคือกูดูอยู่ที่บ้านแล้วกูเห็นว่าแบบ ไม่เชียร์ ทีมไหนนะ
เชียร์
เราใส่เสื้อเวียดนามนี่
ไม่ใช่กูเห็นเสื้อลิเวอร์พูลมันสีแดงเหมือนกัน
อ๋อโอเค
คือไม่คือวันนั้นน่ะเดี๋ยวลิเวอร์พูลมันเตะต่อด้วยไงก็ใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปเลย
เอาเหรอ
ผมรู้ป่ะกูใส่ไปใช่ปะคนแม่งทักกูทางเข้าอะแบบ
อู้ ทักว่า
แซวแซวชุดกูอ่ะกูเอาซะกูอายเลยอะเอาทีมชาติไทยแข่งกับเวียดนามกูใส่ลิเวอร์พูลมา
ไปกูก็ ไม่กล้าใส่แต่ว่ามึงแต่วันนั้นมันสนุกมากเลยกูดูอยู่กับพี่ชายที่บ้านสนุกแบบสนุกมากกูแบบ
กูก็สนุกแบบอยู่บนอัฒจันทร์ใช่ปะก็แบบ
เออ
หน้าแรกๆก็แบบโอเคไงหลังๆแม่งเริ่มอะเริ่มมีอารมณ์ร่วมอะเริ่มตะโกนด่ากรรมการแล้วเพราะว่าคนรอบตัวมันตะโกนด่าเนี่ย
โอ้ยนิสัยไม่ดีเลย
มันเป็นแบบอารมณ์ตอนนั้นแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรพาไปลองพาไป
อ๋อ
แต่เราก็
อ๋อแต่ว่า
ด่าด่าแบบเอ้ยนิสัยไม่ดีเลยทำไมทำอย่างนี้
มึงแต่แบบ ไอ้มันมีช็อตหนึ่งที่แบบกูแบบลุกตัวกูลอยจากเบาะเลยอ่ะคือตอนที่แบบ ที่ ที่เขาเตะบอลฉลับเข้าโกลทีมไทยแบบว้า
อ๋ออ๋อที่มัน
อย่างนั้นเลยอะ
ยิงเข้ามือตัวเองใช่ไหมแบบไหนนะแบบไหนนะแบบร้องแบบไหนนะ
ใช่ แบบว่า
โอ้จังหวะนั้นกูแบบอ๋อกลับบ้านดีกว่า ดูไม่จบด้วยกลับบ้านก่อนเพราะว่าแบบ รู้สึกว่า พอละดูแค่นั้นละ
ทำไมจาว่าหล่ออะคะเห็นดาวเหนือพี่มาหลายรอบแล้ว ตอบเขาหน่อย
ก็
ขอเคล็ดลับหน่อยขอเคล็ดลับผิวใสหน่อยเร็ว
เคล็ดลับผิวใสเหรอ <laughs> ทานน้ำเยอะๆครับตื่นมาทำน้ำมะนาวแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนอนให้ครบ8 ชั่วโมง
ว้ายจาว่ามีคนบอกว่าหอมหมอกฮวกทีค่ะ ทุกคนยังไม่ลืมอีกหรอครับ
ใครเอาไปลงวันนั้นอะพี่บอยกูเอาไปลง กูได้เอา
คือมันเข้าใจเขาว่าแบบ
เออกูด้วยว่ะ
ฆ่าตัวตายปะ
ไม่ก็เราก็เขาเรียกว่าอะไรความเป็นธรรมชาติไง
อ๋อ
ให้คนได้เห็น
อ่ะขอสักท่อนดิ
อะไรนะ
Java looks sleepy.
ก็ sleepy อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้กูร้องพวกแล้ว
Are you guys sleeping? อะไรนะ
กูร้องเดี๋ยวนี้กูร้องแต่มหาลัยวัวชน
อืม นึกว่าร้องเพลงดาวมหาลัย
ดาวมหาลัยเพลงอะไรวะแต่ร้องให้ฟังเลยดิไม่อยากขับร้องไง
ดูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณพ่อขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียน University อะไรวะกรุงเทพที่ทันสมัย ดาวเด่นดาวเชิดดาวเก่งเนี่ยเนี่ยเก่ง ถูกก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัยนี่ไง
เออ <laughs> เพลงนี้เหมาะกับมึงนะเหมาะมากอะเหมาะ
ทำ ไมอ่ะ
กับไมเคิลแจ็คสันนี่อะ
ใส่แอปมาตั้งนานจะว่า Can you teach me Thai? What you wanna know? เป๊ะมาก
Om is older than Java.
เขินอะ
Yes, he's older than me.
But Java kind of look older than me. I don't know why, but I'm still older, guys.
ใครมันพูดวะ
Java อัปเดตหน่อยตอนนี้กล้ามใหญ่เท่าพี่ริวยัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยเดี๋ยวแบบอาทิตย์หนึ่งเข้าครั้งสองครั้งเอง
อ่าเจ้า ทุกคนนะคอฟ้องอะนะจาว่ามันชอบลง close friend หุ่นมันเนี่ยแบบ นั่นเปี้ย นั่นเปี้ย
ไม่คือต้องลง close friend เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่บอยด่า
อืม
อย่างแบบรูปอะไรเงี้ยถ้าเสียวๆหน่อยก็ต้องไปไว้รูปหลังๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่บอย
อย่าพูดคำว่าสอยเอียยอมันไม่สุภาพจาว่า
คำว่าเสียวไม่สุภาพเหรอต้องใช้คำว่าอะไรอะ
มันไม่ควรพูดเอางี้ดีกว่า
ต้องใช้คำว่าอะไรต้องใช้คำว่าอะไร
เซ็กซี่
อ่าขอรูปเซ็กซี่จะต้องไว้หลังๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่บอยด่า
ใช่ลูกเซ็กซี่
อืม
โอมจาว่าจาว่าโอม We should not be together. วันนั้นเห็นจาว่าที่ราชมังไม่กล้าทักหล่อมากนี่ไงล่ะ
ทักได้ครับทักได้ครับแต่หล่อมากก็เรื่องจริงครับ
ทักได้นะครับแต่จาว่าไม่ตอบแค่นั้นเองครับทุกคนแต่ว่าหยิ่ง
ทักได้แต่ตอบ
Can't wait sweet to good dentist. I can't wait for two guys. We in the middle of the filming, like we have like the half part that we already finished. ถ้าทัก พี่โอมจะหันไหมคะ จะว่าถ้าทักพี่โอมจะหันไหม
ถ้าพี่โอมหันหันหันแล้วก็มองตาจิกอะตาจิกกล้องอะ
ยังไงทำให้ดูดิ
สมมตินะ อ่ะสมมติพี่โอมนะนี่เป็นพี่โอมนะ
เออ
เดินเดินอยู่ ทุกคน เรียก
โอม
โอ๊ย
จะว่าเหมือนคนเมาอ่ะ
มึงตากูไม่ไหวแล้ว กูเล่นเกมหนักมากช่วงเนี้ยแบบตาล้ามาก
เกมอะไรอ่ะ
ฟีฟ่า กับ
อุ้ย
UFC เกมต่อยมวยอะแบบจอ100 นิ้วแล้วกูนั่งห่างกับมันแบบ3 ฟุต
เออ มึงต่อทีวีป่ะจอ100 นิ้วอ่ะ
ของเพื่อนของเพื่อนไปบ้านเพื่อนชอบเล่นเกมบ้านเพื่อน
อ๋อเออแต่ช่วงนี้กูก็กลับมาเล่น Call of Duty
โทรศัพท์เหรอ
ใช่ คือเมื่อก่อนอ่ะกูแบบกูคือแบบ pro player ของ Call of Duty
เลยเหรอ กูเล่นกากมากคอดูตี้
ใช่ กูได้แรงที่หนึ่งอ่ะแล้วแบบเหมือนพอได้ปุ๊บก็เลิกเล่นไปเลยแล้วนี่จะกลับมาเล่นแล้วเพราะว่าไม่มีอะไรท
ทุกวันนี้เล่นเกมอะไรอยู่ปะ
ำฮะ
ทุกวันนี้เล่นเกมอะไรอยู่ปะ
เล่นเกมตอบคำถามตอบปัญหาชีวิตกับมึงเนี่ยทุกวันเลย
ทุกวันอะไรหนูไม่ตอบแชทพี่ลูก หนูไม่ค่อยคุยกับพี่แล้วเดี๋ยวนี้
อ่ะเอาดีๆดีๆจะว่ามีอะไรซีเรียสพี่กูตอบตลอดจริงไหมตอบให้ทุกคนได้ยิน
ถ้าซีเรียสตอบถ้าขายขำหรือว่า feel แบบคุยเล่นนี่ไม่ตอบ
เออถ้าอะไรเอออะไรไม่มีสาระก็ไม่อยากตอบอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ทักหาเท่าไหร่ละ ก็เลยเป็น ทักหาเซเว่นเซิร์ฟแทนดีกว่า มันตอบเร็วดิ
โอเค ไอ้เซิร์ฟอายุเท่าไหร่นะ
เซิร์ฟ เด็กกว่ามึงปีหนึ่งมั้ง
เอ้าเห รอ
อืมเด็กกว่าปีหนึ่ง
คิดว่ารุ่นเดียวกับมึง
ไม่รุ่นเดียวกับโตกว่า2 ปีอ่ะ มีคนเชียร์ให้ตีกันเลย
โอมคริส อะไรนะ
มีคนเชียร์ให้ตีกันเลย เมื่อวานได้เลโก้เออใช่เห็นเลโก้ เยอะมากอ่ะแบบ ทำไมได้เยอะ
นะ
เลโก้อ่ะ
คือเมื่อวานที่ถ่ายรูปอ่ะมันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นของนี่แล้วมีส่วนหนึ่งเป็นของภูวินเพราะภูวินอะฝากเอาไว้ในรถนี่
อ๋อ อ๋อ ก็คือไม่ใช่ของมึงคนเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วต่อเสร็จยังได้เริ่มต่อยัง
ต่อบ้างแล้ว แต่ว่า
ชอบต่อไหม
ฮะ
ชอบไหมถ้าไม่ชอบแบ่งได้นะ
ชอบชอบชอบมากไม่เอาแต่ว่าไม่ต่อหรอก เขามาเล่นที่บ้านกูเนาะ
จริงยังไม่เคยไปบ้านคุณพี่เลยอะ
โอ้ย
พี่มาร์คเคยไปอ่ะ
อยากมา ยังจ้ะ
อ้าวแล้วถ้าไปทำงานอะไรสักอย่างว่าที่เขาไป
อยากมา
ด้วยอะ
อ๋อเอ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 อทำไมเออลืมไปเลย
อันนั้นคือไปบ้านใช่ปะ
ใช่จ้า แต่ ว่าจะว่าอยากมาบ้านหลังไหนอ่ะมีสามหลังอ่ะ
สามหลังคือสามที่หรือว่าอยู่ที่ในรั้วเดียวกัน
ก็สามหลังติดกันหมดเลย
อืม กลัวใครมาไลฟ์กับกูเนี่ย
พูดเล่นนะครับทุกคนพูดเล่นครับ
คือเรามีบ้านสามหลังติดกัน
ก็
สรุปจริงป่ะสามหลังติดกัน
ฮะ
ไม่คือจะบอกพี่บ้านพี่โอมอ่ะมันไม่ใช่บ้านนะผมเห็นในรูปอ่ะมันเคยลงอยู่ มันคือคฤหาสน์แบบมันคือแบบ มันคือพระราชวังวังจุฑาเทพอ่ะ คือต้องเป็นแบบ อันดับโลกอ่ะตระกูลพี่โอม
แต่ว่ามึงไปดูบ้านใครมา บ้า
เอ้าก็มึงเปิดให้ดู
นกูหมู่บ้าน บ้านเฉยๆในหมู่บ้าน
ไม่สรุปอ้าวกูไปดูบ้านใครมาทีเนี้ย อันนี้เน็ตกระตุกป่ะพี่โอม
เน็ตมึงกระตุกปะ
ไม่กูจะถามว่าเน็ตมึงกระตุกไหม
ไม่นะ กูเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ 4G เนี่ย
ของกูใช้ 5G แต่ว่าวันนี้ Wi-Fi ใช้ไม่ได้มันเสีย
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรนะเมื่อกี้มันเหนอะๆวะ
ฮะ
เมื่อกี้
ว้าย รู้ภูมิภาคที่จากมาเลยเหรอเผลอพูดนิดเดียวเอง
ก็ขอแซวว่ามึงชอบแซวกู
อะไรนะ
ขอแซวบ้างมึงชอบแซวกูนานๆจะได้มีโอกาสสวนสักที
อ่ะขอแก้ข่าวก่อนเลยไม่ได้บ้านใหญ่เหมือนที่พูดก็คือบ้านในหมู่บ้านเฉยๆทุกคน
ใหญ่ ใหญ่อะ กระตุกอะคือพอพูดถึงบ้านพี่โอมมันจะกระตุกตลอด
ใช่ไงเขาไม่อยากให้พูดถึงไง
อ๋อโอเคโอเค แต่ใหญ่มากใหญ่มาก โคตรรวยอะ
มึงอย่าดิเดี๋ยวเขา expect ว่าอุ้ยบ้านกูจะใหญ่อู้คฤหาสน์อะไรไม่มีทาง
ไม่แบบพี่โอมคือลูกหนูติดดินบอกแค่นั้นแหละเขาเป็นคนแบบชิวๆกินอะไรก็ได้ใช้ชีวิตง่ายๆแต่ความจริงเขาคือแบบเรียกว่าอะไรอะ คือสุดจริงๆอะคนเนี้ย อันนี้อวยนะ
มึงอย่าปล่อย fake news ดี
มึงจะฟ้องกูไม่ได้
<laughs>
ไม่หลับ
เราเล่น
ชวนเซิร์ฟมาไลฟ์ด้วยนะคราวหน้าได้ครับพี่ไอซ์ พี่ไอซ์มาไลฟ์พี่ไอซ์มาไลฟ์ด้วยกันไหมล่ะครั้งหน้า
แต่พี่ไอ มาฝากลูกๆเลย
ช่วงแฉคนยามดึก
ช่วงแฉคนยามดึกแฉจาว่าก่อนเลยปีนี้จาว่าขับรถชนไปยังนะ
โดนชนท้าย
อื
ปี
ม
นี้ไม่ไปชนคนอื่นปีนี้เขาชน
อืม
ไม่แล้วแบบเอ้ยวันนั้นแบบเกือบต้องไปสอนอเลยเว้ยพี่โอม
ทำ
แบบเขาไม่ยอมอ่ะ
ไมอ่ะ
คือแบบชนท้ายมันผิดอยู่แล้วถูกปะ แบบเราไม่ได้ข
เออั
บเร็วด้วยมันคือแบบรถติดๆอ่ะ อยู่แบบในทองหล่ออะแล้วก็
เออ เออ
เราชนเสร็จปุ๊บอะคือกูก็แบบแค่เหมือนกับลงไปแล้วบอกว่าเออแบบขอโทษนะครับแบบด้วยตามมารยาทเฉยๆว่าแบบจะให้พูดว่าอะไรก็ขอโทษนะครับอะไรอย่างเงี้ยเฉย
คือ คือเขามาชน มึงเหรอ
ใช่ เขามาชนกูพยายามหักหลบไปด้วยเขาเหมือนมาแบบเยื้องๆอ่ะแบบเข้าใจว่าแบบเยื้องๆเข้ามากูอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนกับเลี้ยวมาแล้วชนอ่ะ
เออเออ
แล้วเออมันเป็นแยกใช่ป่ะกูก็เหมือนกับอ่ะเขาทำแบบก็กูไม่ได้ซีเรียสอะไรมันไม่ได้แบบเป็นอะไรเงี้ยก็บอกเออขอโทษนะครับอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
แล้วเขาก็เลยตีความเองเลยว่ากูขอโทษครับเพราะว่ากูผิด แล้ว
อ๋อ
ไปบอกประกันเลยว่าแบบแต่ประกันอะบอกเขาผิดแต่เขาไม่ยอมเลยแล้วก็จะไปเคลียร์ที่สอนอแต่สุดท้ายก็แบบเออก็จบได้อะไรเงี้ย
ได้มันต้องเคลียร์ที่สอนอถ้าแบบคู่กรณีไม่ยอม
อืม
แต่เออเคยเหมือนกันเคยโดนชนท้ายบนทางด่วน เขาบอกเขาไม่
แล้วเป็นไง
ผิด แต่นี่แต่นี่
แล้วตอนนั้นมี หืม
แต่นี่แบบเลือกที่จะปล่อยไปเพราะว่า ก็แบบมัน เราเราเป็นแบบเราต้องใจดีอะเราเป็นนายเอก กินน้ำส้มเข้าใจปะอะไรยอมได้เราก็ต้องยอม
กูก็จะมีสาระอะไร เราเป็นคือคิดว่าแต่แบบตอนแรกอาจจะบอกว่าเออเราเป็นแบบเออเราก็ปล่อยไปก็ได้อะไรอย่างงี้แบบอาจจะมาเวคนดีมาเวสาระ ตอบ
เฮ้ย
เรา เอก
พี่โจดูอยู่อะ ยายโจอะ
พี่โอม why you are hiding your beautiful smile เอาเต็มเต็มหน้าดิยิ้มให้คนดูหน่อย
แต่
ยิ้มเหมือนฟัน เออพูดอะไรก็ทำวะ
มึงตอบว่าคือคอมเมนต์ของกูไม่ขึ้นเลยเว้ย
เวลากูไลฟ์กับมึงแบบกูจอยเข้าไปมันก็ไม่ขึ้นของกูเหมือนกัน
เหรอ
อืม
เฮ้ยนี่ไงกูเปิด Q&A ดีกว่า
อ่ะลองดู
Baby, when is Sweet Tooth Good Dentist gonna arrive? This March. You can I guarantee you can watch it this March.
มี Q&A อีกอันบอกว่าแฉพี่บอยทีครับ จากพี่โจ
ใคร
จากพี่โจ
แถเพื่อนพี่บอยดีกว่า คนที่ชื่อโจ้นั่นแหละ
<laughs> ไหนอ่ะอยากรู้เหมือนกันไม่ค่อยรู้เรื่องพี่โจเท่าไหร่เลยเนี่ยเขาแชร์ให้ฟังหน่อย
ว้าวเอ้ยแฉไปแล้ว โดนเขาฟ้องขึ้นมาทำไงอ่ะคนเนี้ยเขาเงินหนาซะด้วย
เฮ้ยแต่เขาสู้พี่โอมไม่ได้หรอก
นี่ ถ้าชีวิตนี้อยากมีแฟนชื่อโอมต้องไหว้อะไรคะจาว่าตอบเขาหน่อย
อยากมีแฟนชื่อโอมต้องไหว้อะไรต้องไหว้ขอพี่มาครับ
หยุดดี Hi Om Happy New Year Happy New Year ครับ Guys, please speak in English.
What's your favorite song at the moment? Favorite song เหรอ ไอ้ อะไรวะ Move Like a Jagger
หรอตอนเพลงนั้นตอนที่เพลงนี้ปล่อยมึงอยู่เท่าไหร่นี่ กูจำได้กูยังเด็กอยู่เลย
ไม่ไม่คือ ใช่ใช่คือกูอะเคยฟังมาตั้งนานแล้วแต่แบบกูไม่รู้มันคือเพลงอะไรใช่ป่ะจนแบบล่าสุดก็คือแบบเบื่อเพลงที่ฟังแบบจาก ทุกครั้งแล้วอะก็เลยไปกดไป
เบื่ อหมอลำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเบื่อลูกทุ่งแล้วอย่างเงี้ย
อ่ะคือกูจะมีเป็นแบบ phase คือแบบตอนแรกเป็น phase แบบเพลงป๊อปทั่วไปไอดอลเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยกูมาแบบสากลก็จะเปิดแบบ
เออ
playlist สากลอะไรเงี้ยให้มัน run ไปเรื่อยๆเลย
เออ
แล้วพอตอนนี้สากลจบไปละตอนนี้มาอยู่เพื่อชีวิต
เออ
ตอน ช่วงนี้ก็ยังอยู่เพื่อชีวิตอยู่
มึงรู้ป่ะตอนที่กูไป ไอ้ทริปญี่ปุ่นกับพี่มาร์กอะ
อืม
ตอนพี่มาร์กอาบน้ำพี่มาร์กเปิดเพลงเพื่อชีวิตทั้งวันตอนเช้าตอนเย็น
กูก็เป็น
เอแต่ฟังแล้วมันฮึกเหิมนะ
เออใช่กูจะฟังก่อน
กูชอบเฮ้ย คือฟังแล้วกูไม่ได้ทำงานเลยวันนั้นอะอุ้ย
กูฟังแล้วกูฟังก่อนเลย
ไม่ได้ แม่ต้องสบายพ่อต้องสบายอย่างนั้นอะ
พี่มาฟังใครกูชอบฟังคาราบาว
ฮะ
กูชอบฟัง คาราบาว
คาราไม่น่าไม่ใช่คาราบาวนะเพราะว่าถ้าคาราบาวกูต้องรู้จัก คาราบาวกูฟังมาตั้งแต่เกิด
เออฟังไทยทศอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างนั้นแหละ
Are you guys watching The Heart Killer ดูปะ
Are you
กูไม่
watching?
No
I watch High School Frenemy.
ดูเหมือนกัน แต่ดู นิดหน่อยดูแบบใน TikTok ก่อนตัดมา
โอเค ไม่เห็น คอมเมนต์เลยอ่ะทำไงดี
ได้คิดว่า อันนี้เห็นปะ
Q&A ไม่รู้ว่าแบบมันอัปเดตหรือเปล่า
จะนอนกี่โมงเนี่ย
เนี่ย นอนไหม
ได้ นะ มันคนเริ่มซาละคนเริ่มแบบไม่อยากคุยด้วยละเริ่มแบบว่า
ตลาดเริ่มวายต้องใช้คำนี้
เออก็เลยจะไปนอนสักทีเลยง่วงแล้ว
โอ เค บ๊ายบายจ้าว่าบ๊ายบายครับทุกคน good night
บ๊ายบาย บ๊าย บายครับ
Have a good night and sweet dreams. Love you.
บายจ้ะ
Bye.